นะโมปุสสะ สักกะมุนีวุนผู้ นะโมปุสสะ สักกะมุนีวุนผู้ <coughs> กงมิงเป็นเจ้าซื่อบังซื่อเจียเนี่ย พอจงสนุกสีผู้ซื่อ เย็นตี้แจงแดงไว้สามเสียงสามคนของขอว่าห่างโอเฮงหญิงยังเจ้ากี่ที่กายยังแดงก็ติดยังเจียวสามเสียวอึ่งแดง สาธุ สาธุ สันติ สันติ
โอ้ ครับ ขอบคุณครับ นี่นะทุกท่านนะ นี่วันนี้ได้อัญเชิญนะครับ พระสังกัจจายน์มานะครับ ท่านจี้กงเรานะครับ มาไว้ที่ใต้ร่มโพธิ์นะครับ วัดป่าพิทักษ์ธรรม ทุ่งสีมารามนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาพบกับอาจารย์จี้กงนะครับ ได้ที่วัดป่าพิทักษ์ธรรมทุ่งสีมารามนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาร่วมสร้างพระใหญ่เมืองย่ากันนะครับ นี่วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีมีชัยนะครับ อัญเชิญพระสังกัจจายน์มาอยู่ที่ใต้ร่มโพธิ์นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่นะครับ อาจารย์จี้กงเรานะครับ สุดยอดมากเลยครับนะ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภนะครับนะ เหมือนดังพระสังกัจจายนะนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ นี่แล้วก็โชคลาภนะ นี่พรุ่งนี้ทุกท่านเลยนะครับ